นี่เรามาลุย rank ให้ดูเลยนะครับผมอ่าอันนี้คือคอมสเปคพันเก้านะครับผมลื่นนะครับผมลื่นไม่ลื่นให้ท่านผู้ชมดูเอาละกันนะครับว่ามันลื่นหรือเปล่านะครับผมอ่า โอเคครับผมท่านผู้ชมก็สวัสดีกันด้วยแล้วกันนะครับผมอยู่ผมในช่อง JPLAYX เอ็กซ์ ไนน์ นะครับผมอ่ะวันนี้ผมจะพามาดูคอมสเปค หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับบอกเลยว่าชุดนี้ขายดีมากๆเลยนะครับผมแล้วก็วันนี้เนี่ยจะ test เกม Free Fire ให้ดูด้วยนะครับซึ่งมันมีน้องๆเนี่ย inbox กันเข้าไปถามเยอะมากๆเลยนะครับว่าพี่ลอง test เกม Free Fire ให้ดูหน่อยว่าสเปคนี้ราคาเนี้ยมันเล่นเกม Free Fire ได้ลื่นหรือเปล่าวันนี้เราจะ test ให้ดูเลยนะครับผมพร้อมกับ gta v นะครับส่วน gta v เนี่ยผมจะไม่ได้ test ในคลิปนี้ผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับผมแปะลิงก์ไว้ให้ด้านบนนะครับผมอ่ะก็ไป search ดูกันได้เพราะว่าผมไม่ได้ลงเกม gta v ไว้นะครับผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับแต่ว่าคลิปก่อนที่ผมเล่น gta v ก็คือมาจากสเปคนี้เลยสเปคนี้เลยนะนะครับผมก็ไปดูย้อนดูกันได้นะครับผมอ่ะเป็น playlist ที่เกี่ยวกับอ่ะ gta v ล่าท้าพิสูจน์อะไรสักอย่างนะผมอ่ะผมทำไว้นานแล้วก็กดเข้าไปดูได้นะครับผมอ่ะก็จะอยู่ในมือผมเองนะครับผมนี่เลยนะครับผมแต่ก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับก่อนที่จะไปดูรีวิวก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้กับช่อง JPLAYX เอ็กซ์ ไนน์ ด้วยนะครับผมก็มี donate ด้วยนะครับผมผมเปิด donate เรียบร้อยแล้วนะครับผมใครที่อยากจะสนับสนุนนะครับผมก็สามารถสนับสนุนกันเข้ามาได้ตามกำลังใจที่ทุกคนอยากจะสนับสนุนกันเลยนะครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาดูรีวิวกันเลยนะครับผมอ่ะสำหรับคอมราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับผมบอกเลยว่าชุดนี้เนี่ยถ้าประกอบขายเนี่ยนะครับผมไม่ต่ำกว่า หกพัน บาทอ่ะราคาไม่ต่ำกว่า หกพัน บาท เป็นชุดคอมมือสองนะครับผมอ่ะวันนี้นะครับผมแยกอะไหล่มาขายนะครับผมซึ่งทำไมถึงขายถูกเพราะว่าตอนนี้เนี่ยที่บ้านผมเนี่ยมันค่อนข้างจะประกอบคอมเข้าออกบ่อยนะครับซึ่งอะไหล่ที่มันเหลือเนี่ยนะครับมันก็ไม่ได้ใช้นะผมก็เลยจะเอามาให้ทุกคนเนี่ยได้เล่นกันในราคาถูกๆมาดูกันนะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับผมอันนี้จะเป็นอันนี้จะเป็นชุดอ่าซึ่งตัวนี้จะเป็นชุดการ์ดจอนะครับการ์ดจอนี่ผมไม่ได้ขายรวมนะราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทการ์ดจอเนี่ยใครอยากจะได้ก็ต้องซื้อแยกอีกหนึ่งอย่างนะครับผมอ่ะอันนี้ไม่ได้ขายรวมนะครับผมสำหรับการ์ดจอเนาะโอเคนี่ครับผมอ่าก็จะเป็นสิ่งที่เราจะได้นะครับในราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับผมอ่ะก็จะนี่เลยนะครับผมอ่ะขออนุญาตในเรื่องของความคมชัดนิดนึงนะเพราะว่าผมใช้มือถือกากในการถ่ายนะครับผมอ่ะนี่เลยนะครับผมเป็นสิ่งที่เราจะได้มาดูว่าเราจะได้อะไรบ้างนะครับก็จะเป็นในเรื่องของตัวเมนบอร์ดนะครับเป็นของ Acer นะครับผมแล้วก็ตัว CPU นะครับผมเป็นตัวแรงในงบประหยัดเลยนะครับผมเป็นตัว ไอ ห้า สองห้าศูนย์ศูนย์ นะครับตัวนี้เล่นเกม Free Fire gta v ได้สบายนะครับแต่ถ้าคุณจะซื้อไปเพื่อไปหวังเล่นพวกเกมใหม่ๆเพิ่งออกมาใหม่ๆพวกอย่าง Cyberpunk อะไรพวกนี้คือไม่ได้นะผมอย่าอย่าอย่าเอาไปอย่าเอาไปทำแล้วก็อย่าคิดที่จะทำนะครับมันมันไม่ได้อยู่แล้วนะครับสำหรับคอมราคานี้มาดูนะครับผมก็จะมีแรมให้ด้วยนะครับสองตัวนะครับเป็น ddr สาม สี่ กิกนะครับผมสองตัวเป็นแปดกิกนะครับผมอ่ะ นี่เลยนะครับก็จะเป็นแรมแบบนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวโฟกัสแป๊บหนึ่งนะครับผมอ่าแรมเนี่ยใหม่ๆเลยนะครับผมอ่า นี่แรมใหม่ๆเลยนะครับเป็น ddr3 แปดกิกนะครับผมสี่กิกสองแถวนะครับผมอ่าก็ใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับผมอันนี้ก็จะให้ไปเลยนะครับผมเป็นชุดนี้นะครับผมอ่ามีแรมนะครับผมมีอ่า CPU นะครับผมมีเมนบอร์ดนะครับผมแล้วก็ช่วงนี้เราขายอยู่ในช่วงโปรโมชั่นนะครับเราก็จะมีของแถมฟรีให้อีกหนึ่งอย่างนะครับก็คือนี่เลยครับผมอ่าจะเป็น sink พัดลม RGB ของ Tsunami นะครับผมอ่าอันนี้แถมให้ฟรีไปเลยหนึ่งตัวแบบนี้นะครับผมจะเป็น sink แบบจะเป็น sink CPU แบบนี้นะครับมีไฟ RGB ด้วยนะครับผมผมไม่ออกมาแล้วกันนะครับผมขี้เกียจเอาเก็บเข้านะครับผมเอาแค่นี้แล้วกันนะครับผมก็จะเป็นของแถมให้นะครับฟรีไปเลยตัวนี้นะครับตัวนี้ถ้าเกิดว่าซื้อแยกเนี่ยราคาประมาณ สามถึงสี่ร้อย นะครับผมอ่าประมาณสี่ร้อยกว่าบาทถ้าจำไม่ผิดยังอยู่ในช่วงโปรโมชั่นนะครับผมใครอยากได้นะครับผมก็รีบซื้อนะครับจะได้ sink ตัวนี้ไปแบบฟรีๆเลยนะครับผมหนึ่งตัวในราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทส่วนนี้คือการ์ดจอที่ผมใช้เล่นนะครับผมอ่าใช้เล่นเกม Free Fire gta v นะครับผมจะเป็นการ์ดจอ เอช ดี หกห้าเจ็ดศูนย์ นะครับผมอ่าก็ตัวนี้เลยนะครับผมตัวนี้ผมขายแยกนะครับผมในราคาห้าร้อยกว่าบาทคือเมื่อก่อนมันราคาแพงกว่านี้นะครับแต่ว่าถ้าน้องๆอยากได้นะผมเดี๋ยวผมขายให้ในราคาห้าร้อยกว่าบาทนะครับผมห้าร้อยบาทรวมส่งก็ได้นะครับผมอ่าตัวนี้เลยนะครับผมใช้เป็นชุดนี้เลยนะครับก็จะอยู่ประมาณนี้นี่รวมชุดก็จะเป็นในลักษณะประมาณนี้นะครับผมอ่ะราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับไม่รวมการ์ดจอนะเดี๋ยวเราไปดูการ test เกมแล้วกันนะครับว่าเล่นเกม Free Fire จะเป็นยังไงนะครับสำหรับน้องๆที่ขอเข้ามานะครับอ่ะสำหรับชุดนี้นะครับผมผมก็ได้ทำการประกอบไปแล้วนะครับผมอ่ะส่วนนี้ก็จะเป็นการเตรียมจัดส่งนะครับเตรียมจำหน่ายให้กับลูกค้านะครับที่สั่ง inbox กันเข้ามานะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไป test ให้ดูเลยแล้วกัน let's go ไป
มาวันนี้ผมจะมาลุย rank ให้ดูเลยแล้วกันนะครับว่าคอมราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับจะเล่นได้ประมาณไหนนะครับผมอันนี้คือมาลง rank ให้ดูเลยนะอ่าเปิดเสบียงมาก็เสบียงโอ้โหอยู่เกาะแก้วก็อย่างที่บอกครับผมใครที่อยากจะดูเกม gta v ว่าเล่นได้แค่ไหนนะครับสำหรับคอมสเปคนี้นะครับผมก็เดี๋ยวจะแปะลิงก์ด้านบนไว้ให้นะครับก็ไปดูกันได้นะครับตอนนี้คือผมไม่ได้ลงเกมไว้นะไม่ได้ลงเกม gta v ไว้นะครับก็คลิปนั้นที่ผมเล่นนะครับผมที่ผมเล่นเกม gta v ก็คือมาจากสเปคนี้เลยนะครับผมอ่ากดตัว i เข้าไปดูกันได้นะครับผมอ่า โอเค เราจะกดลงตรงนี้เลยแล้วกันนะ เพราะว่ามันไม่น่าจะถึงนะครับเกาะแก้วนะครับ เราจะโหนเชือกไปแล้วกันนะครับผมอ่ะ ขอบคุณครับไม่มีอะไรเลยนะครับผมอ่ะโอเค ความลื่นก็จะประมาณนี้เหมือนมีคนวิ่งครับโอเคตรงนั้นน่าจะมีคนนะครับผมเราจะยังไม่ไปนะครับเราไม่มีเกาะนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่เสบียงเราก่อนเลยแล้วกันนะครับผมอันดับแรกโหนสลิงตรงนู้นนะครับผมซึ่งไกลมากๆเลยนะฮะ เอ็กซ์ เอ็ม แปด ครับผมขอบคุณนะฮะก็คือแบบสบายเลยนะครับผมสำหรับเกม Free Fire นะครับผมอ่า gta v นี้ยิ่งสบายนะครับผมยิ่งลื่นเลยนะครับผมก็ใครที่อยากจะดูนะครับผมก็อย่างที่บอกครับผมกดตัว i เข้าไปดูได้นะครับผมอ่าอันนี้คือคอมสเปค หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับผมแต่ตัวการ์ดจอเนี่ยพี่จะไม่ได้ขายรวมนะครับผมในราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทมีคนว่ะท่านผู้ชมมีคนว่ะเราไม่มีเกาะครับเราไม่ไม่กล้าสู้ครับทุกคนแต่ระยะไกลนี้ได้อยู่นะครับระยะใกล้ขอไม่สู้แล้วกันดูก่อนอันดับแรกเฮ้ยขอปืนนี้แล้วกันนะครับผมเราจะได้รูดปื๊ดปื๊ดเลยโอเคเกาะสามมาครับผมจังหวะนี้เราได้เกาะมาแล้วไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ยอ๋อนั่นไงนั่นไงนั่นไง แตกไปหนึ่งศพครับผมเสียวอ่ะทุกคนเดี๋ยวตั้งไอ้วอลรอดีกว่ากลัวโดนหลอยครับผมลูกซองยังไม่เล่นแล้วกันนะครับผมอ่ะนี่คือคอมสเปค หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับผมทุกคนทำได้แค่นี้ก็ถือว่าคุ้มละนะครับทุกคนอ่ะคุ้มจริงนะครับทุกคนบอกเลยตอนนี้เราไกลห่างเสบียงมามากเลยนะครับผมไม่รู้ว่าจะไปเปิดได้หรือเปล่านะแต่ว่าเราก็โอเคนะเรามีเกาะสามแล้วไม่ต้องไปก็ได้นะครับอันนี้เรามารีวิวให้ท่านผู้ชมดูเฉยๆนะครับลื่นนะครับผมลื่นไม่ลื่นให้ท่านผู้ชมดูเอาละกันนะครับว่ามันลื่นหรือเปล่านะครับผมอ่ะตอนนี้ผมอัดไปด้วยนะครับผมอาจจะดูลื่นแค่นี้นะครับแต่ว่าท่านผู้ชมเนี่ยให้ดูเอาเองแล้วกันว่าลื่นแค่ไหน หนึ่งพันเก้าร้อย บาทครับผมทำได้แค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับอย่างที่บอกครับว่าการ์ดจอผมไม่ได้ขายรวมนะครับราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทการ์ดจอคือต้องซื้อแยกนะครับผมผมประกอบคอมบ่อยมากๆครับแล้วก็มันกลายเป็นอะไหล่นะครับที่ถูกทิ้งไว้เฉยๆนะครับผมอ่าก็ใครที่อยากจะเอาไปเป็นจุดเริ่มต้นของตัวเองนะครับก็จัดได้เลยครับผมอ่าวงน่าจะยังไม่แรงเท่าไหร่นะครับผมโอเคเราเจอกันที่กล่องเสบียงแล้วกันนะครับผม ผมโดนระเบิดว่ะผมต้องตายแน่ๆเลยมันมีคนวางระเบิดเมื่อกี้เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตพันยาแป๊บนะครับผมมันต้องลงมาแน่นอนนะครับมันอยู่บนบนบ้านตรงนั้นนะครับเมื่อกี้เห็นอยู่เราจะอ้อมไปทางนี้นะครับผมโอเคเปิดเลยแล้วกันจังหวะนี้โอ้โหไม่ได้อะไรขอบคุณครับขออนุญาตซ่อมก่อนแป๊บนึงโอเคซ่อมเกาะไปหนึ่งทีโอเควงยังไม่แรงเท่าไหร่โอเคยังได้อยู่นะครับผมคนเหลือสิบเอ็ดคนแล้วครับท่านผู้ชม เฮ้ยหัวแตกไป ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ย หัวแตกไปครับจังหวะนี้จะหลบพี่หลบไม่ได้หรอกน้อง เอส วี ดี เว้ยของดีครับทุกคนมีคนหรือเปล่าแถวนี้มีคนหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหตั้งไม่โดนตั้งไม่โดน โอ้โหเมื่อกี้ตั้งไอ้วอลไกลมากเลยนะฮะมาดิครับมาดิครับมาดิครับ เฮ้ยโดนสอยหลังเปล่าเนี่ยโอ้โหโดนด้านหลังครับท่านผู้ชมโอเคก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับผมผมก็มาเล่นให้ดูว่ามันลื่นแค่ไหนนะครับให้ท่านผู้ชมดูเอาแล้วกันนะครับอ่าตอนนี้ก็คือผมอัดหน้าจอไปด้วยนะครับมันก็ลื่นประมาณนี้นะครับผมอ่าถ้าไปเล่น
ก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับชุดคอมราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะบอกเลยว่าคุ้มๆนะครับผมคุ้มๆเลยนะครับผมอ่ะแล้วก็เล่นเกมเนี่ยลื่นไม่ลื่นก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยตัดสินใจแล้วก็พิจารณาดูแล้วกันนะครับเพราะว่าตอนที่ผมเล่นเนี่ยมันลื่นแล้วก็ผมอัดหน้าจอไปด้วยนะครับผมอ่ะอย่าลืมนะครับช่วงนี้อยู่ในช่วงโปรโมชั่นครับซื้อรับไปเลยซิงค์พัดลม อาร์ จี บี หนึ่งตัวใครสนใจนะผมก็ inbox กันเข้ามาได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Facebook ไว้ที่ด้านล่างคลิปเลยนะครับผมก็ตามไปสอบถามที่เฟซได้เลยนะครับผมใครที่อยากจะได้นะครับผมอ่ะของมีจำนวนจำกัดนะครับผมใครที่มาช้าอดนะครับผมมาช้าอดนะครับในราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้กับช่อง JPLAYX เอ็กซ์ ไนน์ ด้วยนะครับผมเพื่อให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม